ในยามค่ำคืนดึกดื่นคืนนี้ก็คงมีเพียงสองเราที่ก็คือฉันกับช่างเครื่องที่ต้องตรากตรำทำงานนะในการทำงานก็มองหน้ากันไปมองหน้ากันไปมาถ้าเป็นปลากัดก็คงจะท้องกันไปแล้วนะก็สำหรับฉันสองคนก็ต้องระแวดระวังในเรื่องของการทำงานในเรื่องของทางสัญญาณต่างๆนะครับผมในยามค่ำคืนบรรยากาศก็ วิเวกวังเวงโหวเหวนะน่าสะพรึงกลัวสำหรับหลายท่านหลายคนที่ไม่เคยได้ผ่านจุดนี้ไม่เคยได้ทำงานในทำนองนี้แต่สำหรับฉันแล้ว มันคือบรรยากาศแห่งความปลอดภัย เพราะมันคงไม่มีใครที่จะมาตัดผ่านหน้ารถของฉัน ไม่มีสิบล้อไม่มีปิกอัพไม่มีรถสามลงสามล้อหรือสิ่งต่างๆที่จะมาตัดผ่านหน้ารถฉันให้เกิดอันตรายนะให้เกิดความเสียหายให้เกิดเหตุเป็นเหตุให้ผู้โดยสารที่รักของฉันที่ป่านนี้คงจะหลับไหลอยู่บนขบวนรถ นะฝันถึงบ้านถึงปลายทางถึงครอบครัวนะ ว่าจะถึงปลายทางโดยตามเวลานะครับผมนะ ตอนนี้เราก็ต้องผ่านป้ายหยุดรถนะป้ายหยุดรถเขาพึง ก่อนที่จะเข้าอุโมงค์เขาพึง นะวันนี้เราก็มาก็รถด่วนขบวนที่สิบสี่นะใช้รถจักร คิว เอส วาย ห้าสองห้าศูนย์นะห้าสองห้าศูนย์ เมื่อผ่านป้ายหยุดรถเขาพึงแล้วเดี๋ยวเราก็พาแกเข้าอุโมงค์เขาพึงนะตั้งอยู่ระหว่างตำบลบ้านด่านนาขามอำเภออำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะมีความยาวอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสองจุดสี่สี่ เมตรภายในเป็นผนังคอนกรีต แต่จะมีบางส่วนนะครับผมจะมีบางส่วนที่เป็นหินล้วน บริเวณปลายอุโมงค์ก็จะมีที่หยุดรถเขาพึงซึ่งที่ผ่านมาแล้วนะโดยมีขบวนรถหยุดก็คงจะเป็นขบวนรถท้องถิ่นนะทั้งเที่ยวขึ้นเที่ยวล่องอยู่ก็ลองไปสืบไปเสาะกันดูนะครับว่าถ้าเกิดไปเที่ยวแล้วจะไป <coughs> จะขึ้นขบวนอะไรนะครับผมนะหลังจากที่ผ่านอุโมงค์เขาพึงเรียบร้อยนะครับผมนะเรียบร้อยแล้วก็มีการเดินทางไปอีกประมาณสองกิโลเมตรจากอุโมงค์เขาพึง เดี๋ยวเราก็จะเข้าอุโมงค์ปางตูบขอบนะซึ่งมีระยะห่างกันสองกิโลเมตรตามที่ฉันบอกฉันกล่าวไปเมื่อกี้นะครับผมอุโมงค์ปางตูบขอบนี่ก็มีความยาวที่ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดศูนย์เก้า เมตรภายในก็เป็นผนังก่ออิฐ เช่นเดิมนะซึ่งมีความยาวน้อยกว่าอุโมงค์เขาพึงนะอุโมงค์ปางตูบขอบนี่จะมีความยาวน้อยกว่าอุโมงค์เขาพึง มีระยะห่างกันสองกิโลเมตรนะถ้าใครถามนะว่ามันห่างกันเท่าไหร่ก็บอกเขาไปเลยว่ามันห่างกันสองกิโลเมตรสามารถที่จะเดินไปเที่ยวได้นะถ้าเดินไปไปเที่ยวอุโมงค์เขาพึงก็จะสามารถที่ไปปางตูบขอบได้นะครับผมนะ ลงที่ป้ายหยุดรถเขาพึงนะลงที่หยุดรถเขาพึงแล้วก็ลองเดินเดินไปดูกันนะครับผมนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระแวดระวังรถไฟเผื่อมีรถฟงรถไฟมานะเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้นเพราะงั้นก็เช็คเวลารถที่ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแกก็ต้องควรที่จะนะระวัดระวังเพราะว่ามันอาจจะมีรถอื่นๆนะครับรถเช่นรถบำรุงทางขนาดเล็กขนาดใหญ่หรือว่าจะเป็นรถตรงรถต๊อกหรืออย่างอื่นนะครับผมเพราะงั้นก็จงอย่าประมาทนะอย่าประมาทนะห้ามประมาทนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะอ่าเราก็มากับรถด่วนขบวนที่สิบสี่นะเชียงใหม่ออก สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.กรุงเทพอภิวัตถึงอีกวันหนึ่งตอนหกโมงนะ หกจุดศูนย์ศูนย์ น.นะสถานีของที่จอดของรถด่วนขบวนสิบสี่ก็มีเชียงใหม่ลำพูนคุณตาลลำปางบ้านปิ่นเด่นชัยศิลาอาสน์อุดิตพิโลกพิจิตรนครสวรรค์ลพบุรีอยุธยารังสิตดอนเมืองแล้วก็กรุงเทพอภิวัฒน์นะนะครับผมฉันก็รับเวรมาจากเด่นชัยออกมา สามทุ่มนะ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง นะตามเวลา นะตามเวลาเดี๋ยวเราก็จะถึงศิลาอาสน์นะครับผมยี่สิบสอง สามสิบสองนะแล้วออกสามสิบหกนะครับผมนะก็ถึงศิลาอาสน์นี่ก่อนเวลาสองนาทีแล้วก็ออกตามเวลานะนะในส่วนของฉันนะฉันก็บอกได้ประมาณแค่นี้เนี่ยว่าฉันตามเวลาในส่วนอื่นตามไม่ตามแล้วก็ไม่ก้าวก่ายคนอื่นนะแต่ถ้าฉันทำขบวนแล้วฉันถ่ายคลิปไปแกดูช้าก็บอกว่าช้านะตามก็บอกว่าตามนะช้าก็บอกว่าช้าตามก็บอกว่าตามเพราะฉะนั้นก็นะไม่ว่ากันไม่ว่ากัน นี่ก็คืออุโมงค์ปางตูบขอบแล้วก็ทำใจให้ดีนะกั้นหายใจเข้านะกั้นหายใจเข้าหรือบางคนก็ตะโกนเสียงเป็นเสียงออกมาเลยนะว่าชัยโยชัยโยชัยโยสามครั้งนะแล้วก็อธิษฐานจิตนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องกั้นใจด้วยนะกั้นใจเวลาอธิษฐานจิตนะก็ คิดสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาเขาว่าอย่างนั้นนะเหมือนเราลอดใต้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแกเคยไปเที่ยวไหมล่ะนะขึ้นเรือแล้วก็ไปเที่ยวแม่น้ำเจ้าพระยาเวลาลอดนะครับผมเวลาลอดใต้สะพงสะพานเขาก็ให้ร้องชัยโยนะครับผมแล้วก็กั้นหายใจกั้นหายใจแล้วก็อธิษฐาน อันนี้ก็คือสถานีปางต้นพึ่งปางต้นพึ่งนี่ช่างเครื่องก็ก็บอกว่าพี่เบาหน่อยนะเดี๋ยวผมรับไม่ได้เนื่องจากว่ามันเป็นทางโค้งนะห่วงมันโค้งโค้งนะครับผมมันก็เป็น เสารับห่วงปราบเสียนมาหลายหลายครั้งหลายคราแล้วพอมันโค้งโค้งเวลาเอื้อมมือไปมันเหมือนมันเหมือนจะถึงแต่ไม่ถึงนะครับผมนะมันก็ทำให้ไม่สามารถรับห่วงได้เขาเรียกว่าห่วงหนลวงหนนะลวง <laughs> ห่วงหล่นเนี่ยพูดผิดพูดถูกพูดเถิกไปหมดเลยนะครับผมห่วงหล่นนะครับผมนี่เราก็เข้าสู่สถานีศิลาอาสน์แล้วสถานีศิลาอาสน์นี่ก็เป็นจุดที่สำหรับเติมเชื้อพงเชื้อเพลิงเติมน้ำขบวนรถนะครับผมในทางสายเหนือ แต่เราใช้รถจักร คิว เอส วาย มานะครับผมเราก็ไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงแต่ก็มีการพูดคุยกับช่างเครื่องเนื่องจากน้ำมันมันเหลือในปริมาณที่น่าสงสัยนะครับผมตามหลักระบบระเบียบแล้วเขาก็จะมีวิธีการคำนวณคำนวณให้เราซึ่งเราใช้เลขตัวนั้นคำนวณแล้วมันเฉียดฉิวนะมันเฉียดฉิวนะครับว่าน้ำมันมันจะไม่เพียงไม่พอนะครับผมแต่ก็เดี๋ยวเราไปดูที่นครสวรรค์นี่ที่นครสวรรค์เขาก็มีที่เติมสำรองอีกนะครับผมนะเพราะว่าเราเอาหลักหลักนะครับผมหลักการคำนวณ การ การคิดเชื้อเพลิงนะอีกแบบหนึ่งนะครับผมแต่ตามหลักความเป็นจริงแล้วไอ้รถคันนี้มันกินไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมซึ่งก็ไม่มีใครบอกใครกล่าวเราเลยนะครับผมเดี๋ยววันหลังผมจะทำคลิปมาให้ดูว่าในหนึ่งกิโลนะครับผมรถจักรรถไฟเนี่ยมันใช้น้ำมันกี่กี่ลิตรนะครับมันกี่ลิตรแล้ววิธีคำนวณเป็นการคำนวณอย่างไรนะเพราะว่าในตำรงตำรานะสปงสเปคเขาไม่ได้เขียนไว้ว่าในหนึ่งกิโลเนี่ยรถจักร คิว เอส วาย ใช้น้ำมันเท่าไหร่เขาเพียงแต่บอกเป็นพวกแรงมงแรงม้าความกว้างความยาวความสูงนะลักษณะท่าทางห้องไอ้นู่นอยู่ตรงไหนห้องนี้อยู่ตรงไหนมีกี่แคปกี่คันไอ้กี่แคปกี่เครื่องกี่คันอะไรก็ว่ากันไปนะน้ำมันมีทั้งหมดกี่ลิตรอะไรเงี้ยก็โหก็จำกันจนปวดหัวปวดไข้นะครับผมตอนนี้เราก็ถึงสถานีศิลาอาสน์แล้วเราก็จอดนะครับจอดจอดรับส่งผู้โดยสารและอาจจะมีการเติมน้ำนะครับผมเติมน้ำแต่เชื้อเพลิงไม่เติมนะครับผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันในคลิปต่อไปนะครับ